ทุกคนอนุสาวรีย์นะครับ สมเด็จพระนเรศวรถ้าตัดไม้ข่มนามอยู่ที่วัดสนามชัยทุกคนเห็นไหมจะเป็นรูปต้นไม้อยู่หน้าวัด นะครับนี่ฮะบรรยากาศ ซึ่งก็อีก 400 เมตรก็จะเป็นวัดชัยวัฒนารามเดี๋ยวเราจะ ไปเลี้ยวขวาฮะเลี้ยวซ้ายนี่เราก็จะกลับที่พักเลยนะถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็เป็นบ้านเย็นใจนะฮะบ้านสวนเย็นใจนะฮะทุกคน ชอบเรียกผิดใช่ไหมแรกๆก็จะไม่รู้ไง บ้านสวนเย็นใจบ้านสวนเย็นสบายอ๋อบ้านสวนเย็นสบายสิถูกแล้ว ทุกคน ถูกแล้วนี่รถสีขาวเนี่ยหานั่งรถมาได้เลย10-15 บาทเอง ก็จะถึงวัด นะฮะ ทั้งวัดชัยวัฒนาราม วัดสนามชัย นี่มีปลาสลิดด้วยทุกคน ปลาสลิดปลาตะเพียนเงินเยอะเลยเมื่อกี้เราเห็น มีปลาสวายด้วยนี่ฮะ ที่วัดที่ท่าน้ำอะนะทุกคน แล้วก็ปลาตะเพียนทองก็มีฮะเมื่อกี้ปลาตะเพียนทองเพียบเลย หางจะเป็นแบบแดงๆส้มๆฮะ ทุกคน กำลังปั่นไปวัดชัยวัฒนารามนะจ๊ะทุกคน อ่ะชิดซ้าย ตรงนี้จะเรียกว่าบ้านป้อมนะครับ ก็จะติดกับปากกรานทุกคน นี่ฮะเป็น วัดสนามชัยแล้วก็ บรรยากาศจะกันเองมาก สบายสบายนี่ฮะตุ๊กๆอยุธยาหน้าตาจะน่ารักเหมือนกบฮะ เหมือนกบ นี่ไงวัดชัยใช่ไหมทุกคนเห็นแล้วยัง ใกล้มากเลย ร้านอาหารหาของกินง่ายจะไปซ้ายไปขวาออกมาจากบ้านสวนนะฮะถ้าไปขวาก็จะไปทาง สี่แยกปากกลางก็จะมีชามังกรนะฮะดราก้อนชาทุกคน แล้วก็ถ้ามาทางนี้เราก็จะเจอเนี่ยฮะบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ฮะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหมล่ะ เขายังไม่เปิดนะทุกคน นี่ฮะเตี๋ยวขาหมู ยังไม่เปิดเปิดไหมอะวันนี้เห็นเขาปิดอยู่นะ เห็นไหมเราจะเห็นเจดีย์วัดชัยวัฒนารามแล้วครับทุกคน ว้ายตะบองเพชรอีกแล้วทุกคนดูสิ แคคตัสว้ายสวยถูกไหมอะราคาเป็นไงบ้าง สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน ไปดูไหม นี่ฮะ ทุกคนนี่ สวยมากเลย เข้ามาดูไหมฮะพาดู เขาขายแคคตัสสายพันธุ์กระบองเพชรค่ะ นี่ เลิศเนาะ นี่ค่ะทุกคนสวย นี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็สวยทุกคน ไว้อันนี้เราหยิบไปได้ไหมอ่ะ เขาให้ไหม นี่เป็นลูกมันนะทุกคน เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะบางทีเขามีกล้องวงจรปิดเราจะไปหยิบของเขานะฮะทุกคนจะ สวยมาก นี่ค่ะ สวยเลิศ นี่ค่ะทุกคนว้ายสวย สวยมากเลย เหรอเพื่อนเขาชอบมากเลยอ่ะอย่างอันใหญ่ๆนี่เท่าไหร่ฮะ
800
800
แต่ก่อนนะไซส์กระถาง10 นิ้วแบบ1,100แต่นี้ขาย800
หมากัดอุ้ยสามใบเถาหมาสามใบเถาน่ารักจัง
ไม่กันแล้วครับ ไปเข้าบ้านไปเลย
หมาน่ารักจังเลยอ่ะทำหมันไหมเนี่ย
ฮะทำแล้วครับ แล้วก็มี500
น่ารัก
400 300 150 บาท20 บาทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวลงโปรโมทให้
ครับผม
เนี่ยบางคนก็ชอบแคคตัสแต่เราไม่มีเวลาดูแลอย่างนั้นเรียกว่าอะไรอ่ะที่เป็นกระถางเหมือนพญานาคอะฮะ
มันเป็นชีสที่เป็นใบเขียวๆอ่ะ
นี่ สวยจัง
ปกติมันจะเป็นลำสูงสูงสูง สูงไปพี่
อ๋อที่มันเป็นหนามแล้วก็สูงๆใช่ไหมแต่นี้มัน
เป็นอย่างเงี้ย
เออแต่มันสูง
เป็นลำอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันเป็นชีสคือมันพิการไก่รูปมันจะเป็นตัวหนอนเนี่ย
อ่า
มันแผ่กัน
สวยไปอีกแบบเนาะ
ครับ ก็
อ๋อ สวย เยอะมาก
นี่ก็ดอกแล้วก็นี่ก็ติดฝักเมล็ด ไอ้เม็ดแดงๆก็เป็นฝักเมล็ดครับ
อันนั้นเม็ดมันมีเม็ดปลูกได้เลยใช่ไหมนั่นน่ะที่
ได้เลยที่มันร่วงมาเนี่ยขึ้นโคนต้นเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไอ้เม็ดแดงๆเนี่ย
อันเนี้ย อันเม็ดแดงๆเนี่ยเหรอมันมีเม็ดอยู่ข้างในอะเหรอ
ใช่ ครับแบบแก้วมังกรเลย
กินได้ไหม
ก็ โอ้ กินไอ้นี่ก็เป็นหมื่นเลยนะโลนึงเนี่ย ผมเคยขาย
อ๋อ
เมล็ดมันมาสามฝักร้อย
เหมือน เหมือนพริกเลยอ่ะในพี่ลองหยิบนะเหมือนพริกเลย
ถ้าเราบี้ออกมาข้างในจะเป็นไส้ขาวๆเม็ดดำๆแบบแก้วมังกรเลย
ปลูกขึ้นเหรอขึ้นเหรอ
มันก็แล้วพี่
ใช้เวลา
ที่ดูแก้วมังกร ลูกหนึ่งมีเม็ดมันดำๆกี่เม็ดนี่ก็เยอะพี่ลองแบมือเลย
เยอะ
ถ้ามันแห้งๆอย่างเงี้ยเอาไปปลูกได้เลย
ว้ายเอาไปปลูกได้เลย อืม ไปปลูกใส่กระเป๋า
อ่ะ
เอามา ขอบคุณครับเยอะมันจะ
ก็เป็นร้อยอะครับ
โอ้พี่แล้วไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรพันธุ์เนี้ยเดี๋ยวก่อนนะ เออ มิกกี้เมาส์อ่ะ
หูกระต่ายอะไรเงี้ยเหรอ
นี่ นี่ น่ารักดี
ไม่มีสีเหลืองสีแดงสีขาว
นี่
สีแดง ใช่ป่ะแล้วก็สีแดง
มีสีเหลืองอันนี้สีแดงอันนี้สีอะไร
นี่เหลืองอย่างเงี้ยพี่ข้างๆเนี่ย
สีเหลือง
ไอ้ตัวนู้นมันจะเป็นงอนเป็นใบเป็นหยักๆ
อ๋อ
แต่ถ้าดั้งเดิมมันสีขาว
อ๋อเหรอครับ
ครับ มันแต่ถ้าตระกูลโอเปเตียถ้าเห็นอย่างนี้ก็เหมือนกันพี่
ร้านพี่ชื่ออะไรนะร้านพี่ชื่ออะไรนะตรงเนี้ย
ก็แคคตัสไทย
แคคตัสทุกคนนี่ฮะหูสวยมากทุกคนต้องมานะ ไม่ผิดหวัง อุ้ยแมวน่ารัก
ปักทำเครื่องหมายไว้ด้วยว่าอันไหนโคนไหนหัว พี่ปักเสร็จ
นี่ไงทุกคน เห็นไหมทุกคนเนี่ยเดินเข้าไปได้เลย วัดกลางปากกลางวัดกลางคลองตะเกียบนี่ก็ปิดนะอาหาร มีเช่าชุดไทยทุกคน
มาดูได้นะคะ สวยด้านในมีให้เลือก
นี่ค่ะทุกคนมีบริการแต่งชุดไทยจอดรถฟรี
แล้วก็ยังไม่ได้
นี้มุมแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมนักท่องเที่ยวจะมาเยอะมากเป็นกลุ่ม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 แล้วคาเฟ่ก็เยอะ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  เห็นไหมทุกคนวัดสวยมากเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งเนาะเบาๆหน้าวัดไชยวัฒนารามจะไม่มีร้านอาหารเลยเนาะมีแต่แบบร้านเช่าชุดไทยแล้วก็คาเฟ่นิดหน่อย นะครับ คาเฟ่กรุบกริบ นี่ค่ะทุกคนวัดชัยวัฒนารามนะฮะว้ายเรือนมายุราจะได้มาไหมเดี๋ยวเราลองติดต่อดูนะฮะว่าเขาจะให้เรามาบอกต่อไหมทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปร้านจัดต่อส้มตำไม่ตำเองประมาณนี้ค่ะจะมี2สาขาก็บอกว่าอีกที่หนึ่งริมแม่น้ำสวยมากแต่เราจะไปตรงนี้ค่ะ เลยจากวัดชัยไปประมาณ100 เมตร200 เมตรนะฮะเราจะปั่นจักรยานของบ้านสวนเย็นสบายไปทุกคนเพื่อจะตามหาร้านส้มตำยำแซ่บอะไรประมาณนี้จัดต่อหาของจัดต่อเขาบอกปังมากอร่อยมากแล้วก็มี2สาขาแต่เราจะไปสาขาตรงข้างวัดชัยตรงนี้นะฮะแต่ถ้าใครไปสาขาที่แบบว่าเขาบอกริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งก็จะต้องข้ามไปทางพระเจดีย์ศรีสุริโยไทยอ่ะทุกคนไปเรามัวแต่เมาส์เดี๋ยวเราไปเลยเนาะทุกคนจ๋า